น้าหมู ปโยน กระจน แยง กระเกง กระเบง กระเกง หลับ
ใครอีก
ยกโพน กระจน ยเม็ก ยเม็ก จน เม เจ๊แมว แมว แมว แมวแมวแมว แข็งแน่
แล้วน้าบอยแล้วไม่มีเหรอ น้าบอยก็น้าโต
เอาไปต่อ
น้าโตน้าบอย
แล้วใครอีก
ตุ๊บ โอ้
มาอันนี้ให้แม่ไม่ขอ
ไม่เอาฉัน
ไม่ใช่ของดิฉันนะของแม่นะ
รองเท้าไปไหน รองเท้าไปไหนล่ะ หืม
แล้วตาคนยายแหวงอยู่ไหน หึ
คนแข็ง